และแล้วสิ่งไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น จากปากทางเข้าถึงตัวโรงแรมระยะทางเกือบหนึ่งกิโลเมตร มันเป็นทางแดงถนนลูกรัง มีพื้นเปียกแฉะจากฝนตกเมื่อคืน
โอ้บรรยากาศด้านหลังสวยเลยเนาะ
ทั้งรอยล้อรถ ลื่นเปียกแฉะเต็มถนนเลย งั้นขอฉีกออกทางขวา น่าจะรอด เอ้ย เฮ้ย โชเช ต้องใช้วิทยายุทธกันหน่อย จุดแรกที่เราจะไปกันในวันนี้ก็คือ อนุสรณ์สถานเกาะช้าง ซึ่งจะเป็นชายหาดเล็กๆ แล้วเราก็มาถึงชายหาดอนุสรณ์สถานเกาะช้าง โดยชายหาดแห่งนี้มีความยาวประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ต้องบอกว่าที่นี่น้ำใสมาก เห็นแล้วพี่เคก็ชอบเลย แล้วที่นี่ก็ยังจัดว่าเป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ แล้วเขาก็จะเอามาทำให้กิน แล่เนื้อปลากันเห็นๆเลย ทั้งซาซิมิ ซูชิ ปลาเก๋า ปลาหมึก ปลากระพง OK My Life ชีวิตผม ชีวิตคุณ ชีวิตใครก็ใช้ซะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับวันนี้พี่เคก็อยู่ที่สระแก้วนะครับที่ปั๊มปตทเขาฉกรรจ์ก็วันนี้เรามีทริปจะไปไหนกัน
เกาะช้างครับผม
ไปเกาะช้างนะครับนี่มาจากไหนเนี่ย
กาฬสินธุ์ครับผม
มาจากกาฬสินธุ์ออกมากี่โมง
ตีห้าพี่
ออกมาตีห้าเลยพี่เคก็ออกมาจากนครนายกนะครับเรามาเจอกันที่สระแก้วนี่เดี๋ยวเราจะไปเกาะช้างกันโหน้องพุงนี่ก็ออกแต่เช้าเลยเนาะพี่เคก็ออกมาประมาณสิบโมงเช้านะครับมาเจอกันกลางทางพอดีเลย
ได้ ต้อง
<laughs> เดี๋ยวยังไงก็คอยติดตามชมกันนะว่าทริปนี้จะเป็นยังไงนะครับเกาะช้างนะครับ
ไปครับผม
ทริปนี้เรามีสมาชิกร่วมขับขี่กันทั้งหมด มอเตอร์ไซค์ หก คัน และรถยนต์ หนึ่ง คัน โดยจะเป็นเพื่อนๆมาจากสายอีสาน สกลนคร กาฬสินธุ์ ห้า ท่าน พี่นุ้ยจากกรุงเทพ และพี่เคจากนครนายก ซึ่งจุดหมายของเราก็คือที่อำเภอเกาะช้างจังหวัดตราด ซึ่งนี่ก็เป็นครั้งที่สามแล้วที่พี่เคมาเกาะช้าง จากครั้งล่าสุดเมื่อสองปีที่แล้วที่มาตอนช่วงโควิดตอนนั้นต้องบอกเลยว่าเงียบมาก บ่ายสามโมงยี่สิบ ตอนนี้เรามาถึงปากทางเข้าท่าเรืออ่าวธรรมชาติ จากจุดนี้เราจะขับขี่ต่ออีกราว สามสิบ กิโลเมตร
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, Standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me.
และตอนนี้เราก็มาถึงท่าเรือแล้ว โดยเราต้องเอารถไปจอดก่อน แล้วค่อยมาซื้อตั๋วข้ามฟาก ซึ่งหลายคนก็ดูเหมือนจะตื่นเต้นกันมาก คึกคักใหญ่ไม่แสดงอาการง่วงเหงาหาวนอนเลย โอเค งั้นระหว่างรอนี้ เดี๋ยวพวกเรามาเซลฟี่ถ่ายรูปเท่ๆกันสักหน่อยดีกว่า
Or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing.
จากท่าเทียบเรือเฟอร์รี่เกาะช้าง ตรงนี้เราจะใช้เส้นทางฝั่งซ้ายของเกาะ ซึ่งจะเป็นเส้นทางแบบ local สัมผัสวิถีท้องถิ่นแบบชาวบ้าน จะไม่ค่อยมีร้านค้าหรือบริการหรือความเจริญในแบบเมืองเหมือนฝั่งขวา ถ้าพูดแบบง่ายๆก็คือ ขวาวุ่นวายซ้ายสงบนั่นเอง โดยเราจะขับขี่ไปยังโรงแรมที่พัก จากตรงนี้ก็อีกประมาณ สิบเก้า กิโลเมตร และแล้วสิ่งไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น จากปากทางเข้าถึงตัวโรงแรมระยะทางเกือบ หนึ่ง กิโลเมตร มันเป็นทางแดงถนนลูกรัง มีพื้นเปียกแฉะจากฝนตกเมื่อคืน รถฮาเล่ทัวริงน้ำหนักหลายร้อยกิโล บอกเลยว่าปลิ้น ทำเอาเสียหลักลื่นล้มกันได้ง่ายๆเลย งั้นพี่เคขอจอดดูหาเหลี่ยมหามุมก่อนว่าพอจะไปตรงไหนได้บ้าง ซึ่งดูจากในคลิปแล้วเหมือนว่าจะขี่ง่ายนะ ไปได้เรื่อยๆ แต่ความจริงแล้วแม่มขี่ไปก็ลุ้นไปกันเลยทีเดียว
ครับผมตอนนี้ก็มาถึงที่รีสอร์ทแล้วนะครับ ชื่อว่ากุญชระบุรีนะครับ ชื่ออาจจะเรียกยากสักนิดนึงแต่บรรยากาศดีมากนะครับ ตอนนี้ก็เย็นๆแล้วประมาณห้าโมงกว่านะครับ อันนี้ก็อยู่ตรงล็อบบี้ตรงร้านอาหารตรงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ข้างหลังก็เห็นทะเลนะครับ เป็นมุมสูง ก็สวยดีนะครับ เหนื่อยบอกเลยว่าเหนื่อยร้อนมาก ก็มารับกุญแจนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปที่ห้องพักกันนะครับ ครับผมตอนนี้ก็มาถึงที่ห้องพักแล้วนะครับโหจะบอกว่าบรรยากาศดีมาก นี่ติดวิวทะเลนะครับ มองเห็นทะเลข้างนอกนะครับ แล้วก็เตียงก็เป็นเตียงคู่เลยนี่นะครับ วันนี้ก็นอนกับน้องคุงนะครับ อยู่ไหนวะคุง <laughs> ทำอะไรอาบน้ำเหรอ
ชุดไปโดดน้ำดิ
อ่าเดี๋ยวไปโดดน้ำโอ้ยเหนื่อยมากเลย เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่า โอ้บรรยากาศด้านหลังสวยเลยเนาะ
คืนนี้เราก็อยู่ที่รีสอร์ทรับประทานอาหารค่ำร่วมกัน สังสรรค์กันเล็กน้อย พอหอมปากหอมคอ แล้วค่อยแยกย้ายนอนหลับให้เต็มอิ่ม เก็บแรงไว้ ขี่รถเที่ยวตะลุยรอบเกาะพรุ่งนี้
ครับผมตอนนี้ก็เวลาประมาณเก้าโมงกว่าๆนะครับ เคก็ตื่นมาทานอาหารเช้านะครับ บรรยากาศดีมากลมเย็นมากเลยนะครับ ก็ ทานข้าวต้มรองท้องก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้เราก็จะมีโปรแกรมไปทัวร์รอบเกาะกันนะครับ อีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวทานข้าวกัน
เช้านี้เราพบว่าทางที่เข้ามามันเละยิ่งกว่าเดิม เนื่องจากตอนเช้ามืดได้มีฝนตกลงมาอีก เป็นยังไงล่ะ หาเลยแม่ <laughs> เอามาลุ้นกันอีกรอบ สองหนุ่มพี่ยะกับน้องคุง สองท่านนี้ได้มาจอดรอสมน้ำหน้าเพื่อน เอ้ย รอให้กำลังใจเพื่อน ปัดโถเอ้ย แค่นี้ชิวๆ สู้ตายสบายพี่เคอยู่แล้วจ้า และแล้วเราก็ได้มาถึงตรงส่วนยากที่สุด ทั้งรอยล้อรถ ลื่น เปียก แฉะ เต็มถนนเลย งั้นขอฉีกออกทางขวา น่าจะรอด เอ้ย เฮ้ย โช เช ต้องใช้วิทยายุทธกันหน่อย รอดแล้วจ้า เฮ้อ จุดแรกที่เราจะไปกันในวันนี้ก็คือ อนุสรณ์สถานเกาะช้าง ซึ่งจะเป็นชายหาดเล็กๆ เงียบสงบของทหารเรือ แต่ก่อนที่จะถึงนั้นก็จะมีจุดชมวิวให้แวะก่อน ชื่อว่าฐานปฏิบัติการกชหนึ่งอ่าวกะรัง โดยเส้นทางตรงนี้จะเข้ามาจากถนนเส้นหลักประมาณ เจ็ด กิโลเมตร เป็นทางแคบขึ้นเขาโค้งเยอะและเต็มไปด้วยต้นไม้รอบข้าง ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในอุโมงค์ต้นไม้เลย
อันนี้ก็มาจุดชมวิวนะครับ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ <laughs> ขึ้นเขามานะครับ ทางก็สวยดีนะครับ เป็นต้นไม้เยอะแยะเลยนะครับ
แล้วเราก็มาถึงชายหาดอนุสรณ์สถานเกาะช้าง โดยชายหาดแห่งนี้มีความยาวประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ต้องบอกว่าที่นี่น้ำใสมาก เห็นแล้วพี่เคก็ชอบเลย แล้วที่นี่ก็ยังจัดว่าเป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ของกองทัพเรือไทยที่เคยต่อสู้กับเรือรบฝรั่งเศสถึง เจ็ด ลำ ส่วนของไทยอ่ะมี สาม ลำ ตั้งแต่สมัยพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ จนเป็นเหตุทำให้ทหารเรือต้องเสียชีวิตไปถึง สามสิบหก นาย จึงเป็นที่มาของอนุสรณ์สถานเกาะช้างแห่งนี้ เอาแค่นี้พอนะ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ
ครับผมตอนนี้พี่เคก็มาอยู่ที่ อ่าวท่าเทียบเรือบ้านสลักคอกนะครับ เราก็จะมาทานข้าวกัน แล้วก็เอารถมาจอดกันตรงสะพานนี้นะครับ เป็นสะพานเทียบเรือ ก็เอารถมาจอดกันถ่ายรูปกันนะครับ สวยมากเลยบรรยากาศดีมากนะครับ มองเห็นทะเลกว้างเลย อันนี้ก็มาเลือกปูกันนะครับ มีปูเป็นๆกุ้งเป็นๆเนี่ย ปูม้าตัวใหญ่มาก
ตัวสามร้อยยี่สิบบาทเอง
เทียบกับมือ โลเท่าไหร่นะ
สามร้อยยี่สิบ
เหรอ
ถูกมาก
ตอนนี้พี่เคก็มาอยู่ที่ร้านบัณฑิตบาร์ซึ่งร้านนี้ต้องขอพูดเลยว่าคือร้านลับแห่งเกาะช้างเปรียบดั่งเพชรในตมที่ได้มาแล้วก็ลืมไม่ลงจนต้องอยากกลับมาอีกครั้งโดยที่นี่จะเป็นร้านเล็กๆอยู่ในหมู่บ้านชาวประมงติดกับอ่าวสลักคอกเป็นธุรกิจแบบครอบครัวถ้วยชามต่างๆก็ใช้แบบวินเทจทำให้นึกถึงสมัยเด็กและของที่นี่ก็สดทุกอย่างทั้งออกเรือจับเองตกเองเลี้ยงไว้เองบ้างแล้วเขาก็จะเอามาทำให้กินแล่เนื้อปลากันเห็นๆเลยทั้งซาซิมิซูชิปลาเก๋าปลาหมึกปลากระพงบอกเลยว่าฟินสุดๆแล้วราคาก็มิตรภาพมากกินกันเต็มที่เกือบสิบคนเช็คบิลมาไม่ถึง ห้าพัน ว้าวสุดยอดประทับใจมาก พอกลับถึงโรงแรมเราก็ตัดสินใจกันว่าคืนนี้เราจะเหมารถสองแถวไปยังหาดทรายขาวที่อยู่ทางฝั่งขวาของเกาะเพราะไม่อยากต้องเสี่ยงลุยทางแดงเข้าออกโรงแรมตอนกลางคืนและหลังจากที่ปรึกษากันอยู่พักใหญ่สุดท้ายเราก็มาจบกันที่ Woody's Place Live Music และพิซซ่าก็เปลี่ยนแนวกันบ้างนะมื้อนี้อาหารฝรั่งซึ่งก็ต้องขอบอกว่าอร่อยทุกอย่างเช่นกันโดยเฉพาะซุปผักขมกับสลัดเนื้อย่างชอบมากถือเป็นการจบปิดทริปแบบสมบูรณ์ซึ่งพวกเราก็จะรีบกลับไปนอนและเตรียมตัวออกเดินทางกลับในตอนเช้า ต้องขอขอบคุณเพื่อนผู้ร่วมเดินทางและขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านด้วยที่อยู่กันมาจนถึงช่วงท้ายนี้งั้นพี่เคก็ขอลาไปพร้อมกับดนตรีมันๆสไตล์บลูส์ร็อกจากทางร้านอูดดี้นี้เลยก็แล้วกันนะครับสวัสดี